Hello students, welcome to English with Teacher Bank. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูแบงค์นะครับผม Today we are going to learn about adverbs of frequency. สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องคำกริยาวิเศษณ์บ่งบอกความถี่นะครับคำกริยาวิเศษณ์บ่งบอกความถี่มีไว้ทำอะไรนะครับ มีไว้เพื่อบ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เนี้ยเกิดบ่อยแค่ไหนทำเป็นกิจวัตรประจำวันมากน้อยแค่ไหนทำอยู่ทุกวันหรือเปล่า หรือไม่เคยทำเลย หรือทำเป็นปีละครั้งเดือนละครั้งอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะซึ่งเมื่อเราเห็น adverbs of frequency แล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเดาได้ทันทีได้ว่าประโยคที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็น present simple tense นะครับ เป็น present simple tense เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน และเป็นกิจวัตรประจำวันที่กำลังที่เกิดขึ้นในตอนนี้อยู่นะครับผม โอเค นะครับ adverbs of frequency แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือ adverbs of indefinite frequency แบบที่ สอง นะครับก็คือ adverbs of definite frequency นะครับ โอเค เรามาเริ่มที่แบบแรกประเภทแรกเลยนะครับ adverbs of indefinite frequency นะครับ ก็จะเป็นพวกที่แบบไม่เจาะจงนะครับ indefinite ก็คือมันไม่เจาะจงนะครับ ซึ่งคำพวกนี้ก็นักเรียนก็จะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมเห็นอยู่บ่อยๆแล้วนะครับ มาเริ่มที่คำแรกเลยนะครับ อ่า always นะครับ แปลว่าเสมอนะครับ มีอยู่ร้อยวันก็เกิดขึ้นอยู่ร้อยวันก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ usually นะครับ แปลว่าโดยปกติประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ normally or generally นะครับคำว่า normally หรือ generally นะครับ แปลว่าโดยทั่วไปนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ often นะครับ often ไม่อ่านตัว t นะครับ often frequently นะครับ แปลว่าบ่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ sometimes บางครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ occasionally occasionally แปลว่าบางโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ seldom แปลว่านานๆครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ครับ hardly ever rarely แทบจะไม่ ห้าเปอร์เซ็นต์ never ไม่เคย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ โอเค ซึ่งตำแหน่งของมันนะครับ ตำแหน่งของมัน มันจะเอาวางไว้หน้ากริยาหลักนะครับ แต่ไม่ใช่ verb to be นะ อ่า เอาวางไว้หน้ากริยาหลัก แต่ไม่ใช่ verb to be นะครับ ยกตัวอย่างเช่น I always get up early อ่า always ใช่ไหมแปลว่าสม่ำเสมอนะครับ วางไว้หน้า get up ที่เป็นกริยาแท้นะครับ ฉันตื่นนอนตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ ต่อไป Pete seldom helps his mother in the kitchen นะครับ Pete นะครับ ช่วยแม่ของเขาในครัว seldom แปลว่านานๆครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่ง seldom ก็วางไว้ด้านหน้า ด้านหน้าอะไรครับ ด้านหน้ากริยาแท้ ซึ่งก็คือคำว่า helps นะครับ ต่อไปครับ What do you usually eat for breakfast นะครับ อะไรครับ บ่อยแค่ไหนที่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ usually โดยปกติ sorry โดยปกติแล้วคุณกินอาหารเช้า เป็นอะไรนะครับผม อ่า โดยปกติแล้วคุณกินอาหารเช้าเป็นอะไร อ่า นะครับ ซึ่ง usually ก็อยู่หน้า หน้าคำว่า eat ที่แปลว่ากินเป็นกริยาแท้ใช่ไหม โอเค และโดยปกติก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปครับ หรือนำวางไว้หลัง verb to be นะครับ อ่า เมื่อมี verb to be เป็น main verb เป็นกริยาหลักนะครับ อ่า ซึ่งเมื่อ verb to be เป็นกริยาหลัก มันก็จะแปลได้ว่าเป็นอยู่ หรือแปลว่าคือก็ได้นะครับ เช่น I am never late for work ฉันไม่เคยสายในการทำงานเลยนะครับผม never นะครับ ก็เอาวางไว้หลังคำว่า am นะครับผม อ่ะ she is always happy หล่อนนะครับ มีความสุขอยู่สม่ำเสมอใช่ไหม เอา adverb adverb ตัวนี้ไปวางไว้หลัง is นะครับผม นี่ก็คือตำแหน่งของมัน ต่อไปครับ สุดแบบที่สามนะครับผม after auxiliary verb นะครับ วางไว้กริยาช่วยตัวอื่นๆนะครับผม เมื่อมีกริยาช่วยมาแล้วนะครับ มันจะเอาวางไว้หลังกริยาช่วย แต่นักเรียนจำไว้เสมอว่ามันจะอยู่หน้ากริยาแท้นะครับ เช่น she has often gone on vacation in summer นะครับ แปลว่าอะไรครับ often often บ่อยๆ ใช่ไหมอ่ะ หล่อนไปเที่ยววันหยุดในวันในเดือนในช่วงพักร้อนอยู่บ่อยๆ นะครับ โอเค Teachers can sometimes give students too much homework เป็นไงครับ คุณครูบางครั้งก็ให้การบ้านนักเรียนมากเกินไปนะครับผม โอเคครับนี่ก็คือตำแหน่งของมันนะครับ โอเค next time adverbs of definite frequency นะครับ ประเภทต่อไปนะครับ adverb ที่เป็น adverb บอกความถี่กริยาวิเศษณ์บอกความถี่ที่มันเป็นแบบเจาะจงนะครับผม ซึ่งก็จะมีคำพวกนี้ครับ hourly ทุกชั่วโมง daily ทุกวัน weekly ทุกสัปดาห์ monthly ทุกเดือน annually ทุกปี yearly ทุกปีหรือประจำปี every day ทุกวัน every week ทุกสัปดาห์ every month ทุกเดือน every year ทุกปี Once a day วันละครั้ง Once a month เดือนละครั้ง Twice a year ปีละสองครั้ง Four times a day สี่ครั้งต่อวัน Every other day วันเว้นวัน Every other week สัปดาห์เว้นสัปดาห์ครับ นักเรียนสังเกตนะที่มันที่มันเป็นแบบมันเป็นแบบเจาะจงใช่ไหมเออมันเป็นแบบให้เรารู้ว่าเออมันเกิดทุกเดือนทุกปีทุกวันอะไรแบบนี้นะซึ่งมันเป็นมันเป็นการเน้นเฉพาะเจาะจงกว่าอีกอีกประเภทหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าไอ้เพื่อนนั้นก็คือเหมือนเหมือนให้เรานับเอาเอง แต่อันนี้คือเราไม่ต้องนับเออคือเรารู้เลยว่าเนี่ยทุกวันนะอันนี้ทุกปีนะดังนั้นเขาก็เลยเรียกว่าแบบ definite แบบเจาะจงนะครับ โอเคนะครับ ในตำแหน่งของมันนะครับ มันจะวางไว้ที่ต้นประโยคหรือท้ายประโยคเท่านั้นนะครับนักเรียนจำไว้นะ ต้นประโยคหรือท้ายประโยคเท่านั้น ถ้าจะเอาไว้ต้นประโยคจะต้องมีคอมมาวางไว้ด้วยนะครับ เช่น Every year we celebrate Christmas นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอา every year ไว้ด้านหน้านะครับ ทุกๆปีเราจะเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสใช่ไหม ถ้าเอาไว้ด้านหน้าต้องมีคอมมา แต่ถ้าไม่ไม่เอาไว้ด้านหน้านะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ we we celebrate Christmas every year. Twice a year he comes here. ปีละสองครั้งเขามาที่นี่ He comes here twice a year อันนี้ก็ไม่ต้องใส่คอมมาครับง่ายๆนะครับ โอเค tips เล็กๆน้อยๆนะครับ มีคำว่า one times two times three times four times นะครับ ให้นักเรียนเลือกนะครับ ให้นักเรียนบอกครูซิว่า แบบเนี้ยถูกต้องหรือยัง โอเค มาดูคำแรก one time ถูกไหม ไม่ถูกนะ เออ เราจะ one time เราเรียกว่า once นะครับ ผมให้เราเรียกว่า once นะครับ two times ถูกไหม ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ two times นะครับให้เราเรียกว่า twice นะครับสองครั้งนะครับ three times ถูกไหมอ่า อันนี้ถูกนะครับ four times ถูกไหม อันนี้ก็ถูกนะครับ แล้วก็เป็น five times six times seven times ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีแค่ one time กับ two times เท่านั้นที่จะไม่ใช้ time นะ ให้เราใช้คำว่า twice twice แล้วก็เป็น three times four times นะครับผม โอเค นะครับ และนี่ก็คือ adverbs of frequency นะครับ นักเรียนจำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่นักเรียนเห็น adverb ตัวนี้แล้วนะครับ adverb frequency ตัวนี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะเอาไว้ใช้ใน present simple tense เพื่อบ่งบอกความถี่ บ่งบอกว่าทำเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ว่าทำบ่อยแค่ไหนหรือไม่เคยทำเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวให้เราได้สังเกตเห็นว่า อ่า เห็นตัวนี้ปุ๊บนะครับ นั่นก็คือ present simple tense นะครับผม โอเค Who have any question, you can contact me on my line นะครับ ใครที่มีคำถามสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้ที่ไลน์ส่วนตัวของครูได้นะครับ โอเค That's all for today and thank you for your attention. Thank you. Bye bye.